ในที่สุดแบรนด์นี้ก็ออกคุชชั่นมาสักทีแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่คุชชั่นธรรมดานะ เห็นอะไรคุชชั่นพร้อม spatula นะคะ แบรนด์แรกของไทยเลย คือเป็นคนที่ไม่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะทุกคน หรือบิ๊กใช้ผิดวะ มันใช้ฝั่งไหนอะเห็นปะ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาพับคุชชั่นมาตบๆเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าทุกคนเชื่อในศาสตร์ spatula ก็ไม่ว่ากัน แต่บิ๊กเชื่อว่ามันเป็นกิมมิค สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยออกใหม่อีกแล้วนะ คือประเทศไทยไม่สิ้นคุชชั่นที่ดีหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์คาเกะเคกะค่ะทุกคน ในที่สุดแบรนด์นี้ก็ออกคุชชั่นมาสักทีแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่คุชชั่นธรรมดานะ เห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะ นวัตกรรมมากคุชชั่นพร้อม spatula นะคะ แบรนด์แรกของไทยเลย เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ว่า เอ้ย ใช้จริงแล้วจะเป็นอย่างไรนะ แล้วก็คุชชั่นที่เขาทำมาเนื้อจะดีหรือเปล่า กับบิ๊กที่เป็นคนผิวมันจะเลิศหรือเปล่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นตัวใหม่จากคาเกะนะคะ ใช้จริงแล้วจะ work ไหม วันนี้เราอยู่กับ Kage Velvet Cloud Cushion นะคะ สีที่บิ๊กตำมาคือเบอร์ 01 Moonlight ตัวนี้นะคะเขามี AKA ว่าเป็นคุชชั่นเสกผิวนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเสกผิวให้สวยตลอดทั้งวันได้หรือเปล่า เพราะว่าก็มีสิวรอยสิวอยู่นะ ค่าตัวน้องเขานะคะคืออยู่ที่ 495 บาทนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 7 สีเลยนะ คือเยอะมาก อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปนะคะ ตัวนี้เข้ามาพร้อม spatula นะเขาว่าเอามาเกลี่ยแบบเนี้ยเนื้อคุชชั่นแล้วก็ตบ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 จะให้ผิวที่มันดูสวย และเป็นทรงแบบเหมือนกัวซาด้วยนะ คือเก๋มาก packaging เขาก็สวยงามนะเห็นปะ มีคำว่าคาเกะ เขาบอกว่าโมที่ทำตลับคุชชั่นนี่คือแพงมากนะ ขึ้นโมใหม่เลย เปิดเข้ามาก็เจอกับพับคุชชั่นนะคะ นี่เป็นรูปทรงหยดน้ำนะ ก็เขาบอกว่าใส่ใจทุก detail อันนี้เขาก็ทำใหม่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงกับพับคุชชั่นนะ เปิดเข้ามาอีกขั้นหนึ่งก็จะเจอกับเนื้อคุชชั่นนะ ตรงนี้มี texture ให้วนด้วยนะคะ ก่อนจะไปใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่าเขาเคลมอะไรกันบ้างกับคุชชั่นคาเกะคุชชั่นเสกผิวตัวนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเป็นคุชชั่นที่ให้ finish แบบ semi matte นะคะ เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ให้การปกปิดตั้งแต่ medium ถึง full coverage เลย นอกจากนี้คุชชั่นคาเกะตัวนี้นะคะ ยังคุมมันติดทนกันน้ำกันเหงื่อยาวนานถึง 12 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ มาพร้อมค่าสารกันแดดนะคะ SPF 50 PA 3 บวกคำเคลมหลักๆก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองใช้จริงกันดีกว่านะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงกับคุชชั่นคาเกะตัวใหม่ค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน บิ๊กจะแบ่งการลง cushion เป็นแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวครึ่งหน้าฝั่งนี้นะคะบิ๊กจะลงด้วย spatula ที่เขาให้มานะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงเป็นแบบใช้พัฟ cushion ทั่วไป แบบที่เราใช้กันอยู่นะคะ คือไม่รู้ว่ามันจะทำให้การลงมันดูยุ่งยากวุ่นวายหรือเปล่านะ เพราะส่วนตัวแล้วอ่ะบิ๊กไม่ได้ใช้ spatula อะไรอยู่แล้วนะ อย่างตอนที่ซื้อรองพื้นของซูเปอร์มัมอ่ะเขาก็แถม spatula มา แต่บิ๊กก็เลือกที่จะไม่ใช้เพราะรู้สึกว่ามันแอบใช้ยากอ่ะมันแอบวุ่นวายเพิ่มขั้นตอนในชีวิตนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็เขาบอกว่าให้ใช้ตัวเนี้ยกดลงไป เอาเนื้อขึ้นมา นี่อย่างนี้นะ เอาเนื้อขึ้นมา แล้วก็ปาดไปที่ผิว แล้วก็ใช้ spatula ในการเกลี่ยๆได้เลย คืออย่างนี้เลยเหรอ นี่อย่างนี้เลย แต่งหน้าเค้กปะ มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆเหรอทุกคน หรือยังไงอ่ะ อ่ะ แกมันวุ่นวายอ่ะ คือเป็นคนที่ไม่พร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะทุกคน หรือบิ๊กใช้ผิดวะ มันใช้ฝั่งไหนอ่ะ ไม่ใช่ใช้ฝั่งนี้เหรอ ประมาณนี้แล้วกัน ลงไปแล้วที่ผิวก็ แนบผิวดีแหละ <laughs> อยากจะลองกรีด ทุกคนก็ต้องเช็ดด้วยนะ เวลาใช้เสร็จแล้วอ่ะ spatula เช็ดแล้วก็ เอาน้องมาเก็บไว้ข้างหลังเหมือนเดิม และบิ๊กก็คงจะเก็บน้องเขาตลอดไปนะ เพราะว่า มันเป็นกิมมิกอ่ะ มันยุ่งยากอ่ะ ถ้าใครเชื่อในศาสตร์ spatula บิ๊กก็ไม่ได้ว่ากันนะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะ บิ๊กรู้สึกว่ามันแอบวุ่นวายอ่ะ เห็นปะ แล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็ต้องเอาพัฟ cushion มาตบๆเหมือนเดิมนะ คือถ้ารู้สึกว่าอยากให้ผิวที่มันบางเบาอ่ะ บิ๊กว่า spatula มันก็ให้ได้ แต่มันก็ใช้พัฟ cushion ลงให้มันบางเบาได้นะ ส่วนตัวบิ๊กคิดแบบนี้นะ อ่ะ ตบไปแล้ว อันนี้เป็นผิวด้านที่ใช้ spatula ในการเกลี่ยเนื้อ cushion ไปก่อนนะคะ จะให้ผิวที่ดูเนี่ยบางเบามาก เป็นแบบ light to medium เลยนะ เนี่ยเห็นปะ ผิวธรรมะ before and after คือผิวธรรมชาติเกิน แต่ว่าหน้าเนียนนะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้ดี ส่วนเรื่องแบบรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ย ยังเห็นบ้างกรุบกริบ เดี๋ยวเราลองมาบิวเพิ่มดูปะ แล้วก็ขอวนตรงนี้หน่อย แล้วก็บิวการปกปิดเพิ่ม เนี่ย เห็นปะ ปกปิดโอเค แล้วก็ให้ผิวที่เป็นธรรมชาติ ดีดีดี แล้วก็สีเบอร์01ก็พอดีหน้าบิ๊กมากอ่ะ ตอนแรกเมื่อวานบิ๊กสวอตสีเบอร์01ไปที่หลังมือบิ๊กรู้สึกว่าอุ้ยมันเหมือนแอบติดอมชมไปปะ แต่พอลงที่หน้าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอมชมพูขนาดนั้นนะ นี่ค่ะ ครึ่งหน้า before and after ผิวสวยเลยนะ คือทำเนื้อมาดีเลยอ่ะ finish เอยใดก็คือโอเค ถูกต้องเบอร์ผิวสวย แต่บิ๊กรู้สึกว่ามันมีความแบบ matte นิดนึง คนหน้าแห้งนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้รอดหรือเปล่านะ เพราะส่วนตัวแล้วคือลงไปปุ๊บอ่ะ มัน matte เลยไง มัน matte เหมือนแบบเหมือนเราเซตแป้งเลยอ่ะ แต่คือนี่ยังไม่ได้เซตแป้งนะ คนหน้ามันอะบิ๊กว่าต้องชอบต้อง love อยู่แล้ว เพราะว่า finish เอยใดความรู้สึก feeling อะมันคือ friendly กับคนหน้ามัน แต่ว่าคนหน้าแห้งเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งมาลงอีกข้างหนึ่งกันค่ะกดขึ้นมาแล้วก็วนข้างหลังบิ๊กว่าไอ้ texture ให้วนข้างหลังก็เพียงพอแล้วนะสำหรับ cushion สมัยนี้ spatula มันจำเป็นไหมอ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มาสิอ่ะเราจะมาเปิดพื้นที่เสรีให้ทุกคนคอมเมนต์กันนะว่า คิดยังไงกับ spatula ในตลับ cushion นะมันจำเป็นไหมอุ้ยปกปิดนะเห็นปะตอนแรกไม่มีรอยตรงเนี้ยคือเนี่ยตบไปก็คือให้การปกปิดเลยแต่ว่าเนื้อคือเบาสบายหน้ามาก หน้าเนียนเลยอย่างเป็นธรรมะผิวสวยนะว่าไม่ได้ให้ผิวที่สวยเป็นธรรมชาติเลยอะ เอาจริงปะอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะผิวด้านเนี้ยที่ลง spatula ก่อนแล้วก็ตามด้วยการตบด้วยพัฟ cushion น่ะกับผิวด้านเนี้ยที่กด cushion มาแบบไม่ได้เยอะแล้วก็มาวนด้านหลังแล้วก็ลงไปอะ texture ผิวแทบไม่ได้ต่างกันเลย มันเป็นกิมมิกอะส่วนตัวแล้วบิ๊กคิดอย่างนั้นนะแต่ถ้าทุกคนเชื่อในศาสตร์ spatula ก็ไม่ว่ากันแต่บิ๊กเชื่อว่ามันเป็นกิมมิค ต่อไปนี้บิ๊กไม่ใช้ไอ้ spatula แน่นอนเนี่ยเพราะว่าใช้แค่พัฟ cushion อะมันก็ให้ผิวที่สวยดีนะ นี่นะคะลงไปแล้วทั่วหน้าค่ะสำหรับคุชชั่น Kage ตัวใหม่นะคุชชั่นเสกผิวก็เสกผิวให้สวยแบบนี้เลยการปกปิดวันนี้บิ๊กไม่ได้ลงแบบตึบมากแต่ว่ายังให้การปกปิดที่ดีอยู่นะค่อนข้างเก็บรอยได้โอเคเลย medium ถึง full coverage ตามที่แบรนด์เคลมเลยนะคะแล้วบางจุดที่มันมีรอยชัดๆนะบิ๊กบิวการปกปิดก็สามารถบิวการปกปิดได้แต่ว่าเนื้อยังบางเบาสบายหน้าซึบผิวอยู่เห็นปะเนี่ยแล้วก็การเบลอผิวต่างๆเอยใดคือทำได้ดีเลยนะ finish ก็เป็นแบบ semi matte แบบที่ทางแบรนด์เคลมเลยนะเนาะเป็นประมาณนี้ แต่ก็มาดูกันยาวๆว่ามันจะรอดจะ work หรือเปล่านะกับคนที่แบบหน้าหยื่อง่ายแบบบิ๊กและเป็นคนหน้ามันอีกนะสภาพผิวก็คือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ผิวมันจะสวยทั้งวันได้ไหมก็มาติดตามชมเดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างผิวสวยเนาะคือหน้า matte ผิวสวยดีเลยบิ๊กมีเซตแป้งด้วยแป้งฝุ่นศรีจันทร์เหมือนเดิมนะคะใต้ตา T-zone เนาะผลลัพธ์ผิวเป็นประมาณนี้เลยคือ cushion เสกผิวสวยเกินนะแต่น้องจะเสกให้ผิวพี่สวยตลอดทั้งวันหรือเปล่าก็มาติดตามชมสำหรับคุชชั่น Kage ตัวใหม่นี้นะคะตอนนี้คือผิวสวยไร้ที่ติมาก แต่บิ๊กก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าถ้าคนหน้าแห้งอ่ะอาจจะต้องเตรียมผิวที่แบบชุ่มชื้นมากๆนะเพราะบางจุดที่บิ๊กมีแบบเนี่ย มีเหมือนเป็นสิวแล้วมันมีความแบบแห้งของผิวจากการใช้ยาสิวอ่ะมันก็จะไปเน้นความแบบแห้งอยู่นะสำหรับเนื้อ cushion ของเขานะอันนี้พูดกันตามตรงแต่ถ้าคนหน้ามันนะบิ๊กว่าคือชอบคือใช่แน่นอนเพราะว่ามันเป็นความ matte นะคนหน้ามันเขาจะมีความแบบหน้ามันอะเนาะพอเจอ cushion ที่มัน matte ไปแบบเนี้ยต้องชอบแน่นอนอ่ะตอนนี้เป็นเวลา 8:03 นนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก10ชั่วโมงข้างหน้านะมาลุ้นว่าหน้าเนี้ยกับคุชชั่น Kage จะสวยแบบนี้ตลอดทั้งวันหรือเปล่านะคะ กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 18:15 น.นะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงค่ะ กับตัวนี้เลยนะคะ เป็นกระแสมากสำหรับคุชชั่น Kage คุชชั่นเสกผิวนะ เป็นไง 10 ชั่วโมงแล้วยังเสกผิวให้สวยอยู่ไหม เพื่อนๆว่ายังไง อย่างแรกความมันนะคะ บิ๊กเป็นคนหน้ามันนะ เรียนแจ้งให้ทราบเผื่อใครเพิ่งมาดูใหม่ ก็จะมีความมันหน้าแก้ม T-zone นะคะ นี่ เนาะ ประมาณนี้ และบิ๊กเป็นคนที่แบบหน้าหยือง่าย หน้าบ้วน cushion ง่ายนะคะ ตัวนี้ก็มีอาการอยู่แบบปานกลางนะคะ และจุดที่บิ๊กบอกว่าเนี่ยที่บิ๊กเป็นสิวมีการใช้ยาสิวอ่ะลงไปแล้วมันก็จะเป็นเน้นความแห้งของผิวนะ ซึ่งบอกกันตามตรงเลยว่าคนหน้าแห้งอ่ะบิ๊กว่าใช้ไม่ได้นะคะ มันจะไปแบบทำให้ผิวเป็นคราบนะ ส่วนตัวบิ๊กเป็นคนผิวมันใช้แล้วก็มีสภาพผิวประมาณนี้ เพื่อนๆว่ายังไงเนาะ กับคุชชั่นราคาเท่าไหร่นะเมื่อเช้าที่เช็ค 400 กว่าบาทปะ 400 ถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 400 ประมาณนี้นะคะ แต่ส่วนตัวแล้วอ่ะบิ๊กซื้อตอนเปิดตัวได้มา 300 กว่าบาทนะ แต่ถ้าราคาขายจริงๆอ่ะประมาณ 400 กว่าบาท ผลลัพธ์เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาพูดทีเดียวท้ายคลิปเนาะ ตอนนี้ขอซับหน้าด้วยทิชชู่ก่อน ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าก็กลับมา matte สวยดีนะ มีหลุด มีแหว่งไหม ไม่หลุดไม่แหว่งนะคะ ถือว่าปริมาณ cushion อะบนหน้าก็ค่อนข้างจะ 100% เหมือนตอนเช้าเลยนะคะ และมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะคะ ไม่มากไม่น้อย ต่อมา signature ช่อง bbingbig เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองนะคะ ว่าคุชชั่น Kage อ่ะจะกันน้ำกันเหงื่อไหม เพราะว่าเขาเคลมเรื่องกันน้ำด้วยนะคะ มาเริ่ม อย่างแรกเลยคือน้ำไหลน้ำเกาะเป็นเม็ดๆนะคะ นี่เป็นไงบ้าง จุดถัดมาคือการใช้นิ้วปาด หลุดไหม หลุดไหมบิ๊กว่าไม่หลุดนะ ในกล้องในกระจกก็ไม่เห็นว่าหลุด สุดท้ายมาค่ะ ซับหน้าด้วยทิชชู่เป็นไง จะมีหลุดติดออกมาไหม นะ หลุดไหม หลุดไหม ไม่หลุด ถือว่ากันน้ำกันเหงื่อได้จริงนะคะ สอบผ่านในส่วนความติดทนการกันน้ำกันเหงื่อเอ่ยใดนะ โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น Kage นะคะ คุชชั่นเสกผิว แต่ละจุดมีให้คะแนนไงบ้างค่ะ 1 ในส่วนการปกปิดนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าปกปิดดีได้ตามคำเคลมนะคะ Medium to full coverage บิวการปกปิดได้นะ อย่างหน้าวันนี้บิ๊กก็ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ จบที่น้องเขาคนนี้คนเดียวเลย คือบิวการปกปิดเอยใดเนี่ยก็สามารถเก็บรอยที่มันค่อนข้างชัดได้ดีเลยนะคะ คะแนนการปกปิดภาพรวมถือว่าทำได้ดีเลย เอาไปที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ ข้อ 2 ในส่วนความบางเบานะคะบิ๊กว่าอันนี้เป็นจุดหลักที่แบบเด่นสำหรับคุชชั่นตัวนี้เลย คือความบางเบา คือเป็น cloud cushion เลยบางเบาเหมือนก้อนเมฆเหมือนอากาศเอยใดเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะมันมีความซึบผิวกลืนผิวมากถึงแม้ว่าการปกปิดที่ได้อะจะจึ้งจะสูง แต่ว่าเนื้อเขากลืนผิวเป็นธรรมชาติมาก ไม่ดูหนาไม่ดูโบก ไม่โป๊ะเลย ความบางเบานี่เอาไป 10 เต็ม 10 ไม่หักค่ะ 3 นะคะในส่วนความติดทนภาพรวมใช้ชีวิตมาแล้ว 10 ชั่วโมงนะคะ ก็ติดแน่นทนนานดีนะ ไม่มีคุชชั่นแบบหายหรือปลิวไปในอากาศ ซับหน้าด้วยชู่ไปก็มีหลุดออกมาในเกณฑ์ปกตินะคะ ทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อจำลองไปก็ติดทนดี คุชชั่นไม่ไหลตามน้ำ ใช้นิ้วปาดน้ำ ใช้ทิชชู่ซับน้ำก็ไม่มีหลุดติดออกมานะคะ คือติดทนเอาไป 10 เต็ม 10 ไม่หักเช่นกันค่ะ ข้อ 4 ในส่วนการควบคุมความมันนะคะ คนหน้ามันแบบบิ๊กใช้แล้วบิ๊กรู้สึกว่าก็คุมมันได้โอเค แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวนะ อันนี้พูดกันตามตรง คือความมันก็มีขึ้นมาในระดับหนึ่ง คือไม่ถึงขั้นว่าหน้าเราเยิ้ม แต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะคุมมันได้ดีกว่านี้ไหม เพราะว่า finish ของน้องเขาอ่ะคือ matte แห้งพอสมควรเลย น่าจะคุมมันได้ดีกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าอ้าวก็คุมมันกลางๆซะงั้นนะคะ คะแนนการคุมมันวิขอให้อยู่ที่ 9.25 เต็ม 10 ค่ะ ข้อ 5 ข้อสุดท้ายในส่วนความผิวสวยนะคะ ถามว่าผิวสวยไหมอ่ะเพื่อนๆมองกล้องนี้เป็นไง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมง ก็ผิวสวยดี แต่ถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆอ่ะมันก็ยังมีอาการแบบหน้าหยือหน้าบ้วนคุชชั่นอย่างที่บิ๊กชอบเป็นอยู่นะคะบิ๊กก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น อันนี้พูดกันตามตรงนะ กับราคาที่เราจ่ายไปอ่ะ 300-400 เนาะ เรื่องของความผิวสวยเลย คือถ้าให้ผิวสวยแบบสวยจริงๆนะ บิ๊กว่าประมาณ 5-6 ชั่วโมงสำหรับคนหน้ามันแบบบิ๊กนะ คือผิวสวยดี ไม่ยื้อไม่หยาหน้านวลหน้าเนียน finish ผิวดีอ่ะ แต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยท้ายวัน 10 ชั่วโมง มันก็จะมีความมันขึ้นมาบ้าง พอความมันมีแล้วมันก็มาทำให้หน้ามันดูหยือดูหยานะคะ ภาพรวมความผิวสวยบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ 9.25 เต็ม 10 ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวคุชชั่น Kage คุชชั่นเสกผิวสวยนะ ถ้าให้บิ๊กนิยามอ่ะเป็นคุชชั่นเสกผิวสวยไหมก็เสกผิวสวย แต่เสกผิวสวยให้บิ๊กได้แค่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะบิ๊กไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ว้าวหรือบิ๊กคาดหวังกับน้องเขาไว้เยอะนะคะ เพราะเนี่ยผิวมันเป็นประมาณนี้บิ๊กว่ามันก็หาได้ในคุชชั่นทั่วไปนะ คือถ้าพูดถึงคุชชั่น Kage อะสิ่งที่แบบอึ้งและว้าวสำหรับบิ๊กคือ1 spatula ที่มีให้มานะคะ แต่ก็เคยเห็นแล้วในแบรนด์อื่นนะคะ กับ 2 คือเรื่องของความบางเบาความกลืนผิวของคุชชั่น คือแบบมันบางเบามันกลืนผิวดี ทั้งๆที่แบบว่ามันให้การปกปิดที่ค่อนข้างจึ้งเลยนะคะ แต่ในส่วนของการคุมมันน่ะบิ๊กก็คิดว่ามันน่าจะคุมมันได้ดีกว่านี้นะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปอ่ะเนื้อคุชชั่นมันมีความแห้ง matte มากอ่ะ คือน่าจะเหมาะสำหรับคนหน้ามัน แต่กลายเป็นว่าก็คุมมันกลางๆ ผ่านไปแล้วตลอดทั้งวันน่ะ ผิวสวยไหมก็สวย แต่ว่าสวยไม่ได้สุดขนาดนั้น สวยไม่ได้ว้าวอ่ะ สวยทั่วไป คือเขาทำ packaging ทำแบบกิมมิคที่เป็น spatula มาดีมาก แต่ว่าเนื้อคุชชั่นน่ะแอบมีความแห้งนิดนึง อยากให้เนื้อมันมีความ friendly เหมาะกับทุกสภาพผิวมากกว่านี้นะ คือคนผิวผสมค่อยมาทางแห้งหรือคนผิวแห้งเงี้ยหมดสิทธิ์เลยใช้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าหน้าเป็นคราบเนื้อคุชชั่นเป็นเน้นจุดที่ผิวแห้งแน่นอนนะคะ ส่วนคนหน้ามันบิว่าก็ใช้ได้ แต่ต้องแบบมีการซับหน้าระหว่างวันหน่อยนะ เพราะว่าพอครึ่งวันไปแล้วอ่ะมันจะมีความแบบมันของผิวขึ้นมาพอสมควรนะคะ เอาจริงก็เป็นแบรนด์ไทยอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำ product ออกมาคือว้าวคือจึ้งตลอดนะคะ อย่างคุชชั่นเสกผิวเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีสอบผ่านนะ แต่ถ้าถามว่าบิ๊กจะซื้อไหม ด้วยความที่บิ๊กมีคุชชั่นค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะยัง แต่ถ้าใครสนใจอยากลอง อยากเป็นเจ้าของน้องคุชชั่น spatula แบรนด์ไทยแบรนด์แรกก็ YouTube Shopping มีปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ใน description มีลิงก์จาก Lazada ไปตามๆกันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบนหน้าบิ๊กนะคะ เป็นการทดลองใช้ส่วนตัวของบิ๊กแล้วก็วันนี้เป็นการทดลองใช้แบบ first impression นะคะ คือเปิดตลับมาแล้วใช้เลย ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ ใครใช้แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะว่าอุ้ยหนูสภาพผิวแบบนี้ใช้แล้วผลลัพธ์เป็นแบบนี้ หนูสภาพผิวแบบนี้ใช้แล้วจึ้งนะ ไม่เป็นเหมือนคุณบิ๊กก็มาคุยกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะ วันนี้บิ๊กลาไปแล้วนะคะ อยากให้บิ๊กรีวิวอะไรอีกทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย